สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็วันนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตหูฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับ joyroom JR-TL หนึ่ง Pro นะครับในกรณีที่อ่ามันไม่เชื่อมต่อกันระหว่างหูซ้ายกับหูขวานั่นเองนะครับ โดยส่วนมากนะครับ หูฟัง ที ดับเบิลยู เอส ทุกรุ่นนะครับแบบนี้นะครับก็คือหูสองหูไร้สายเนี่ยนะครับ มันจะทำงานแบบเชื่อมต่อข้างหนึ่งกับมือถือเราแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับมันจะส่งสัญญาณจากตัวแม่ไปซึ่งมันสลับกันไปมาได้นะครับในบลูทูธเวอร์ชันใหม่ๆของทาง joyroom เขาอะนะแต่ทีนี้หลายๆท่านนะครับลูกค้าหลายท่านที่พบเจอปัญหาว่าพอกลับมาใช้อีกครั้งนะครับมันเชื่อมต่อได้แค่ข้างเดียวนะครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้เสียนะครับต้องแจ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับส่วนมากมันจะไม่ได้เสียหรอกมันแค่สลับไปอยู่ในโหมดการใช้หูฟังข้างเดียวเนื่องจากว่าเราเอาไปใช้งานข้างเดียวบ่อยๆนะฮะมันก็มีวิธีการทำให้มันกลับมาใช้ได้สองข้างเหมือนครั้งเหมือนกันนะครับ โดยที่วิธีแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าผมเอามาใช้นะครับแล้วมันไม่ยอมเชื่อมต่อกันซ้ายขวานะครับวิธีแรกที่อยากให้ลองก่อนนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะครับให้เราทำการไปที่รายชื่อหูฟังที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับจากนั้นเราก็ลบรายชื่อมันทิ้งซะ นะครับแบบนี้นะครับ ปึ๊บลบรายชื่อมันไปเลยให้มันไม่ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราจากนั้นนะครับเราก็นำใส่ตลับหูฟังไปนะครับให้มันขึ้นสัญลักษณ์ไฟชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ได้นะฮะห้านาทีสามนาทีอะไรแล้วแต่นะครับไม่ซีเรียสนะครับจากนั้นนะครับ ให้เราทำการหยิบหูฟังออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการกดเชื่อมต่อใหม่ที่ตัวหูฟังตรงนี้นะครับ ส่วนมากนะครับวิธีนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ค่อนข้าง แน่นอนแล้วนะครับแต่ในกรณีที่เราใช้งานมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะแล้วหูฟังมันเกิดเอ๋อนะครับถ้าทำวิธีนี้แล้วไม่หายนะครับมันมีวิธีรีเซ็ตอีกอันหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เราลบรายชื่อเหมือนเดิม นะครับลบไปก่อนอย่าให้มันเชื่อมต่อนะครับ ให้มันไม่ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่ก่อนนะครับจากนั้นนะครับเอาหูฟังใส่ตลับแบบนี้นะครับสังเกตให้ไฟชาร์จมันขึ้นนะครับแบบนี้นะ จากนั้นนะครับจากนั้นให้เราหยิบหูฟังออกมาสองข้างนะครับแล้วทำการแตะเร็วๆสามครั้งแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เนี่ยไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ทำแบบเดียวกันอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สามแบบนี้ไฟมันจะกระพริบอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เอาใหม่ อ่ามันจะกระพริบนะครับ นี่ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันจะกระพริบแบบเนี้ยนะครับ ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะครับพอดีอันนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่มันก็เลยไม่กระพริบนะ อย่างเงี้ยนะครับมันจะกระพริบเนี่ยนะครับมันจะติดค้างแป๊บหนึ่งแล้วก็กระพริบจังหวะหนึ่งนะครับจากนั้นให้เราทำการเอาหูฟังใส่ตลับนะครับแล้วก็รอจนไฟชาร์จขึ้นเหมือนเดิม นะครับแบบนี้นะ แล้วก็ ดึงออกมาจากตลับนะครับจะเห็นว่าหูฟังมันก็จะกลับมาเชื่อมต่อกันเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ Factory Reset นะครับ ที่ทาง joyroom เขาแจ้งไว้ในคู่มือแหละเผื่อหลาย ๆ ท่านไม่ได้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Reset หูฟัง joyroom เจ อาร์ ที แอล หนึ่ง Pro นะครับ ง่าย ๆ แค่นี้เองนะครับ ก็ถ้ามันเอ๋อนะครับพอดีอันนี้มันไม่ค้างนะ ถ้ามันค้างนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ แตะ สาม ครั้งเร็วๆนะครับ ไฟมันจะกระพริบแบบติดขึ้นมาปึ๊บๆแล้วก็แล้วก็ดับไปนะครับทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะครับทำทั้งหูซ้ายหูขวา จากนั้นนำใส่ตลับแล้วก็รอสักพักรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนไฟชาร์จมันทำงานเรียบร้อยนะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกดึงหูฟังออกมาจากตลับนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เหมือนกับตอนเราซื้อมาใหม่ครั้งแรกนะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อกันเอง แล้วมันก็จะทำให้หูฟังกลับมาใช้งานได้สองข้างเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะสำหรับวิธีการรีเซ็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำการรีเซ็ตหูฟังรุ่นอื่นๆนะครับ ตามที่คู่มือเขาแจ้งมาหรือว่าผมหาวิธีได้นะ เดี๋ยวจะเอามาทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ เพื่ออแก้ปัญหาให้กับลูกค้าทุกท่านที่พบเจอปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านรวมถึงช่องทางต่างๆของทางร้านใน Shopee ในอะไรเงี้ยผมก็ลงสินค้าไว้นะครับ ก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ